ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ กับผมคุณครูไพโรจน์ครับ วันนี้นะครับพาพี่น้อง มา ชมแปลงมันมาตัดลำมันครับ ตัดลำมัน พันธุ์ พวงเพชรครับนี่ พวงเพชรอายุสิบเดือน บาง ต้นมันก็สูงท่วมหัวอยู่ แต่ว่า มันห่างครับ ห่างระยะห่าง มันห่างมากเกินมันอาจจะตายไปบ้างแล้วก็ ปีที่แล้วนี่ผมลำมันไม่พอครับก็เลยปลูกห่างๆมาเจอปลวกกินบ้างก็ห่างไป เยอะกว่าเดิมอีกนะครับ ที่สำคัญก็คือหญ้านี่แหละครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ทันนะครับทำรุ่นมันไม่ทันก็ประมาณนี้นะครับแปลงนี้ ก็คงจะถอนออกก่อน ฝั่งหนึ่งที่มันติดกับป่ายางเขานี่นะครับ หรือบางทีก็อาจจะ ตัด ตัดท่อนพันธุ์ออกให้หมดเสร็จแล้วก็ ผมคิดว่าถอนฝั่งนี้ออกมันไม่โดน ต้นยางเขามาอยู่ใกล้ต้นยางเขาก็จะจุดเลยครับจุดจากฝั่งนี้ให้มันไล่ไปนู่น นะครับ ก็คงจะจุด เพราะถ้าไม่จุดนี่รกแน่นอนครับเนี่ยโอ้ยไปไม่ได้เลยครับ พวงเพชรนะครับ ลองดูพันธุ์ใหม่แต่ก่อนก็ปลูกระยองเจ็ดสองพวกขนตางอนอะไรต่างๆนั่นแหละ แต่ว่า เขาว่าพวงเพชรมัน หัวดีก็ลองดูหนึ่งปีนะครับ โอ้ย จักว่าหนูจักหยังพี่น้องเลย รกมากเลยนะครับ แต่ก็ต้องทำนะครับต้องเอา ตัดลำมาก่อน เสร็จแล้วก็จะถอนไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้ เราเตรียม พื้นที่ไม่รู้จะทันหรือเปล่า จะรอให้ฝนตกมาก็ ไม่ได้เพราะมีผานขุดแล้วนะครับ ดินแข็งก็ต้องแข็งนะครับรอฝนมา วันที่สิบเก้านี่น่าจะ มา แต่ถ้าไม่มา ก็คงจะถอนอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็รอฝนตกมาถึงจะได้ปลูกนะครับ ก็จะปลูกพวงเพชรนี่แหละครับเต็มพื้นที่ประมาณสี่ไร่ครับแปลงนี้ นะ รอดูว่าจะขายได้เยอะแค่ไหน ที่ห่วงเพราะว่ามันห่างนี่แหละครับนี่ มันห่างเกินมันก็อาจจะไม่ได้แต่ว่าที่ห่างนี่คือ ปลูกห่างนี่ก็ต้นมันก็ใหญ่อยู่นะ ต้นทั้งใหญ่ทั้ง น่าจะเป็นหัวดีว่างั้นนะครับ ผู้รู้มามองดูแล้ว หัวใหญ่จริงแต่มันห่างนะครับ ก็คงจะได้น้อยกว่า ถ้าขยับเข้ามาอีกนิดนึง ก็จะดีกว่านี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีนี้เอาใหม่นะครับ ก็พาพี่น้องมาดูแปลงมันนะครับ หลังจากที่เทอมทำคลิปไปปิดเทอมแล้วพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ รับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ให้กำลังใจนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ บางคนมาดูคลิปผมก็ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะครับ พามาดูมาชมแปลงมันประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของกระบวนการ ในเรื่องของการเกษตรอะไรต่างๆ มีเวลาก็จะหาสาระมาให้พี่น้องได้ชมกัน ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง การเกษตรก็ไปอยู่ที่ไหนมันก็ไม่พ้นหรอกครับ เราก็จำเป็นต้องกินต้องใช้ ถือว่าเป็นผู้ผลิตครับ มีที่นาว่างๆ ที่ดินว่างๆก็ทำปลูกนู่นนี่นั่น พอได้กินได้ประโยชน์บ้างนะครับ นี่ครับพันธุ์พวงเพชรนะครับ เดี๋ยววันถอนจะถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ว่ามันหัวใหญ่ขนาดไหน ว่ามันได้เยอะขนาดไหน หนึ่งต้นเยอะถอนไม่ได้เลยนะครับนี่ ก็ต้องใช้รถอย่างเดียวนะครับ ดินแข็งมาก ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ